สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วใน อี พี ถัดมาโดยที่หน้าไม่เปลี่ยนและชุดก็ไม่เปลี่ยน
สถานที่ก็ไม่เปลี่ยนไฟก็เหมือนเดิม
<laughs> ขี้เกียจแต่นี่ก็เออทุกอย่างเหมือนเดิมคือเราไม่เปลี่ยนเราเอาเป็นแบบคุยกันแบบง่ายๆ
กี่ก็ไม่
จริงๆแล้วจุดประสงค์ในการทำรายการเนี้ยของช่อง YouTube เนี้ยคืออยากให้เราแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ดิฉันคิดว่าดิฉันมีความรู้ดิฉันมีประสบการณ์ดิฉันอยากเอามาแลกเปลี่ยนอ่าอย่างนั้นดีกว่าอย่าคิดมากอันบางบางคลิปขำบางคลิปไม่ขำบางคลิปแทรกความจริงที่เป็นความรู้ที่สังคมพึงกระทำบางคลิปมีความไร้สาระเช่นคลิปที่แล้วเป็นต้น <laughs> ก็
เออสาระสาระ
มีสา
มีสาระจริงเห
ม
ระมีสารีะ
รอ อ่ะมีสาระอ่ะฉันก็ดึงสาระเข้ามาจนได้อย่างเงี้ยเหรออ่ะงั้นเรามาดูดีกว่าว่าคลิปนี้เราจะคุยกับใครเอาใครโลกว่ามา
ใช่
ทิมมี่
ทิมมี่
อ่ะทิมมี่
ลูกชายของแม่อาจละกันฮะ
เอาเริ่มเปิดเลยนะไปค่ะ
นี่ทีม fashion นะครับ สวัสดีครับแม่อาร์ตครับ ผมมีคำถามอยู่หนึ่งคำถามนะครับผม นะฮะเป็นคำถามที่หลายคน น่าจะสงสัยเหมือนผมเนี่ยฮะ เพราะว่าสมัยก่อนนะครับ การเข้าถึง fashion จริงๆเนี่ยว่ามันค่อนข้างที่จะ ยากเลยแหละฮะในสมัยของแม่นะ ผมว่า มันเลยเกิดทำให้ผมต้องถามคำถามนี้ฮะ แม่ไปสนใจ ไปชอบ เกี่ยวกับทางด้าน fashion จากอะไรฮะ
อืมจบจบคิดว่าจบเหมือนจะมีต่อ
จบ เออเหมือนจะเหมือนจะถามต่อไม่แล้วจบ่เลย
ใช
เหมือนจะแบบจะแล้วก็อ่ะจบ
เอออ่ะแม่ไปสนใจ
ในยุคของแม่ด้วยนะในยุค
ในของแม่ เมื่อกี้มันขยี้เหรอ เดี๋ยวก่อนก็คือ um, long long time ago อู้ย้อนอดีตกันไปเลยนะคะคือ นานมาก
<laughs> เห็นไหมเห็นไหมไม่ได้ขยี้
นานมาก นานมาก Oh my god เอาเอาเป็นว่าเริ่มต้นความชอบด้าน fashion เลยละกันเริ่มมาจากชอบดูคุณแม่แต่งตัว
อือหือ
อ่าคิดว่าง่ายๆเลยนะน้องสาวทุกคนเลยที่อยู่ใช้คำว่าสาวนะ น้องสาวทุกคน include นะเก้งกวางบางชะนีอะไรก็ตามแต่ที่รัก fashion รักการแต่งตัวเนี่ยดูคุณแม่เป็นหลักมันต้องได้มาจากตรงนั้นนะคือเราตื่นเช้ามาเราก็จะเห็นแม่เราแบบว่าอุ๊ย
อืม
ทำไม ทำไมคุณแม่ต้องหรือคุณแม่กลับมาบ้านคุณแม่แบบจะนอนคุณแม่ม้วนมา
อ่า
คุณแม่ม้วนโลเต็มหัวกระบาลเลยอะคือแบบ
คุณแม่นอนยังไง
เออไม่ไม่เราเห็นแม่นอนด้วยอะคือ
<laughs>
โลเต็มหัวเลยนะเว้ยแล้วก็เอาหมอนน่ะหนุนที่คอหมอนสามเหลี่ยมมาหนุนที่คอแล้วก็ชีก็หลับเนี่ย
อ๋อหมอนอิงอย่างนี้เหรอครับเอามาหนุน
ชีหลับได้ด้วยอะ
ไม่เคยเห็น
ชีเก่งคือสมัยก่อนมันต้องเขาเรียกว่าอะไรนะอบไอ้น้ำ
อ่าฮะอ่าฮะ
เออคือแบบเสริมสวยอบไอ้น้ำอะไรอย่างงี้ไงแล้วพี่อาร์ตอะมาจำซึมซับได้มากขึ้นตอนที่แบบแม่ไปเรียนต่อเมืองนอกคือแม่ไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียเนี่ยตอนที่พี่อาร์ตยังเป็นเด็กเป็นเด็กประมาณนึงแหละเราก็เราก็จำได้ว่าแม่ส่งรูปมา
อือหือ
ฮะ
แม่เปรี้ยวมากผมแสกกลางรวบใส่เสื้อคอเต่าเป็นขนมิงสีน้ำตาลทางลงอย่างนี้แล้วก็เป็นกางเกงเอวสูงยีนขาบาน
อ่า
รองเท้าส้นตึกแม่เปรี้ยวมากคือแบบเห็นแล้วแบบแล้วแม่เป็นคนสูงสูงโปร่งๆหน่อยเออในยุคของเขาอะนะเราก็เลยมีความรู้สึกโอ้โหอยากเป็นเหมือนแม่แล้วแม่กลับมาจากเมืองนอกเราก็ยึดเสื้อแม่เลย พอเราโตขึ้นมาเรื่อยๆเราก็มาชอบ fashion ตอนที่เราเข้ามหาวิทยาลัยศิลปากรจริงจัง
อือหือ
อืม
ก็เลยแบบตอนเข้ามหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยมันมันเหมือนกับเราเห็นคนแต่งตัวเนาะทุกคนแต่งตัวแบบมีบุคลิกเป็นของตัวเองหันหลังมาก็จำได้ว่าคนนี้เป็นใครร้อยเมตรเห็นไกลๆก็รู้ว่าเป็นใครแล้วพอเราโตขึ้นเราก็ซึมซับมาว่าอุ๊ย ฉันต้องไปหาของเด็ดๆไม่ซ้ำใครบ้าง
อือหือ
รุ่นพี่เขาใส่ของแบบเก๋ๆกันเราก็ต้องไปหาแต่ยังไม่มีเงิน เรามีแค่รายรับเล็กๆน้อยๆเราก็อ่ะเอาค่านี้ก็ไปวัดมหาธาตุข้างๆมหาวิทยาลัยศิลปากร
มีขายของ
อ๋อ
อ่าตัว
มีของขาย
มีของขายเป็นเสื้อแบบเสื้อมือสองอ่ะมันกองอยู่ข้างทางข้างถืนนอะไรเงี้ยเออเราก็ไปลือๆคุยๆเราก็ได้มาแบบว่าสิบบาทบางยี่สิบบาทบางแล้วก็ไปห้างไนติงเกลบางลำพู
อ ม ไนติงเกล
ไม่รู้จัก
รู้จักรู้จักดิโอสยามป่ะ
<laughs> อ่ารู้จักดิโอฮะ
ใกล้ๆดิโอสยามมีห้างชื่อไนติงเกล
อ่า
เราก็จะไปซื้อของที่ห้างไนติงเกล มิวสิกวิดีโอเพลงของ ผู้หญิงแกมมี่ผู้หญิงแกมมี่ตัวเล็กๆตัวเล็กๆผมยาวเซอร์เซอร์ร้องเพลงกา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 
นิวจิ๋ว ปามี่
ปามี่
เออปามี่มิวสิกวิดีโอของปามี่ถ่ายที่นั่นที่เป็นหุ่นยนต์ยืนอยู่ในร้านในในห้างอ่ะเราก็ไปได้ของที่นั่นมาซึ่งเป็นของแบบเหลือเหลือสต็อกจากยุค ห้าสิบ หกสิบ อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ได้มาแบบแล้วทุกคนก็จะอุ้ยไปเอาเข็มขัดมาจากไหนอ่ะจะ
อ่า ไม่ตอบ
เราจะไม่บอกกัน
ไม่ตอบ
มันเป็นความลับเธอเราจะไม่บอกกัน
แล้วใครเป็นคนบอกเจ้ว่าให้ไปที่ฮะที่ที่นั่น
ไม่มันมันก็เป็นแบบกระแสกันมาว่าถ้าไม่หาของที่มันแบบคนอื่นเขาหาไม่ได้เราต้องได้มาคนเดียวอะไรเงี้ย
แข่งกันหาของเก่าอย่างเงี้ยเหรอ
ของใหม่ก็มีของแบบสต็อกก็มี
ของเออแข่งกันหาของยูนิค
ถูกต้องหรือถ้าไม่ได้เลยนะเจ๊ก็ paint แล้ว paint เหี้ยมากยอมรับตัวเองว่า paint เหี้ยมากอยากใส่เชิ้ตไม่เหมือนชาวบ้านก็เชิ้ตนักเรียนเนี่ยรีไซเคิล
อ่า
paint ลายลงไปแล้วก็กล้าใส่มานะแล้วเพื่อนที่สนิทกันเนี่ยคือพี่ก้อยสุวรรณเกตซึ่งเป็นดีไซเนอร์
อ่าฮะ
พี่ก้อยสุวรรณเกตเนี่ยก็เอาจักรเย็บผ้ามาที่มหาวิทยาลัยไปซื้อผ้าสำเพ็งมาแล้วก็มาตัดกันแล้วก็เย็บกัน
อือฮึ
เออนี่คือความพยายามในการอยากจะแต่งตัว unique แล้วพี่อาร์ตก็พอได้เงินมาก็ไปพบช่างคนหนึ่งที่อยู่ที่ปักเกร็ดจำได้เลยชื่อพี่คุณฟ้านางมีร้านตัดเย็บอยู่ที่ปักเกร็ดเราก็ไปให้นางตัดอุ้ยเจ๊สั่งกางเกงขาก็ดิ่งอุ้ยแยกแล้วแยกอีกแยกแล้วอีกปกติขากระดิ่งก็คือแยกสองหรือแยกสี่ pattern
อ่า
ก็บานแล้ว
ใช่
จะแยกไปแปดข้างละแปดก็เป็นพวงอย่างเงี้ย
<laughs>
เนอะดูมือสิข้างเนี้ยกางเกงเป็นอย่างเงี้ย
เรียกว่าทรงระฆังดีกว่า
เออเป็นสตรีวัดระฆังมากเขาเป็นพวงกระดิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งสุดฤทธิ์ก็เราก็เริ่มออกแบบเองแล้วตอนนั้นในยุคพี่อาร์ตเนี่ยมันจะเป็นยุคที่แบบดีไซเนอร์เมืองนอกเนี่ยมันมีอิทธิพลมาแล้วมันเริ่มมีมาแล้วเราก็จะเห็นว่ารุ่นพี่คนนี้แต่งตัวโอ้โห future มากดูเป็นมอนทาน่าดูเป็นเทอรี่มูแกล โคลดมอนทาน่ากับที่โมแกลคือดังมากในช่วง nineties eighty ตอนปลายๆมาเข้า nineties แล้วก็รู้สึกเปรี้ยวเปรี้ยวเจ๊ก็ไปเอาบ้าง เจ๊ก็เริ่มตัดผ้าแต่งตัวเป็นชุดอวกาศ เป็นซิปหน้าคอเต่าอู้ใส่แจ็คเก็ตฟิตตัดบูททำทุกอย่าง
ประเทศประเทศเมืองร้อน
อุ้ยอุณหภูมิสมัยก่อนดีกว่าสมัยนี้นะ
อ๋อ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 
อ๋ออ๋อใช่
แต่ ช่วยถามด้วยว่านั่งรถอะไร
นั่งรถอะไรฮะ
เม
รถเมล์ค่ะ
เลิศ
ปออหรือเปล่า
รถเมล์ก่อนวันไหนรถเมล์ไม่มาปออแล้วหลับเนี่ยแต่งชุดเต็มเลยนะอือแน่นมากหัวออกไปนอกรถเมล์อย่างเงี้ยแล้วแบบว่าพนักงานมาสะกิดน้องๆเอาหัวเข้ามาแล้วโอ้โหมีหน้ากูหลับเย็นใช่
<laughs> หน้าชา
เออ หน้าเย็น
หน้าชา
ใช่เออแล้วก็เหลือเมย์ก็ลงลงเรือบ้านอยู่ปากเกร็ดมาเรียนที่วัดโพนี่ใช่ไหมท่าช้างก็ต้นสายสุดสายเรือด่วนเจ้าพระยา
ธง
อืม
ก็เหมือนกันค่ะหลับ
เขียว
น้ำไม่เต็มหน้า
ขึ้นอะไรขึ้นอะไรก็หลับหน้าเย็นมากเอาเป็นว่าตอนใกล้ๆจะจบตอนอยู่ปีสี่ปีสามเนี่ยเราก็เรียน fashion กับอาจารย์ท่านหนึ่ง อาจารย์ท่านนี้เนี่ยก็น่ารักมากเป็นชื่ออาจารย์พัฒน์ก็แนะนำมาว่าอุ้ยอย่างเธออาจารย์พัฒน์จบจากฝรั่งเศสอาจารย์พัฒน์แนะนำอย่างเธอควรจะไปเรียนต่อฝรั่งเศสเราก็เป็นแม็กเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
อ่า
follow the rabbit ใช่ไหม
อ่าฮะ
อุ้ยกระต่ายนำไปทางไหนอีอลิสก็ถกกระโปรงวิ่งตามตุ๊ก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 เงี้ยวิ่งตามไปอาจารย์ก็แบบเปรี้ยวมาอาจารย์พัฒน์ก็บอกว่าเธอไปเรียนต่อฝรั่งเศสสิพอได้ไปเรียนฝรั่งเศสก็เรียนแหละเรียน fashion เต็มตัวไปอยู่กับคนวงการ fashion เต็มตัวได้ทำงาน fashion เต็มตัวแล้วเราก็ค้นพบว่าเออเราก็เราก็เราก็ชอบตรงนี้จริงๆมันจะยึดเป็นอาชีพจริงๆอืมเพราะพี่อาร์ตเรียนชอบตัดเย็บชอบทำ pattern แล้วก็ชอบซื้อของชอบช้อปปิ้งชอบทุกอย่างชอบเลือกกระดุมเลือกซิปอากาศร้อนอากาศเย็นไม่สนแต่งได้หมด ไม่ได้แคร์อากาศด้วยตอนนั้นนะคือจนฉายาในมหาวิทยาลัยอ่ะพี่ได้รับฉายาว่าอาร์ตอวกาศรุ่นน้องอ่ะรุ่นน้องแซวพี่ว่าพี่อาร์ตจอดยานไว้ที่ไหนอ่ะ
คือในรุ่นคือมีเจ้คนเดียวที่ พุ่งพุ่งพุ่งออกมาเลยเหรอมีใครแบบเป็นแก๊ง
คือเอางี้ ในในในรุ่นเดียวกันของมัณฑนศิลป์สามสิบสามเนี่ย คนที่บ้าแต่งตัวสุดก็น่าจะเป็นพี่แล้วล่ะแล้วก็เป็นน่าจะเป็นกระเทยคนเดียวของรุ่นที่เปิดเผยเจ้นี่แหละเป็นผีบ้าอยู่คนเดียวที่กล้าแสดงออกมากคือรุ่นพี่มาแบบมาตอนเขารับน้องเขาจะบอกว่าอ่ะ ไหนรุ่นนี้ใครกล้าทำอะไรออกมาแสดงสิ เราก็ลุกละเห็นป่ะลุกจนรุ่นพี่บอกมึงไม่ต้องลุกอีอาร์ตมึงนั่งลงไปเลย
อืม
มึงนั่งลงไปเลยมึงไม่ต้องออกมาแล้วมึงนั่งลงไปเลย
พอเถอะพี่ขอ
พอเถอะเออเออเรื่องจริงมันเป็นแบบนั้นพันเจ้ก็เลยแบบคือด้วยความที่เป็นคนกล้าแสดงออกมั้งก็เลย ก็เลยกล้าแต่งตัวก็เลยกล้าทุกอย่างก็เลยบ้าแล้วก็ ภูมิใจอย่างหนึ่งคือไปไหนเจอรุ่นพี่เนี่ยรุ่นพี่จะบอกว่าโอ๊ย เธอไม่ต้องห่วงหรอกเธอจำฉันไม่ได้แต่ฉันน่ะจำเธอได้ฉันจำเธอได้ประหลาดประหลาดเงี้ยมีคนเดียว เราก็ภูมิใจนะความเป็นเอกเทศในความคิดของพี่อาร์ตนะคือความที่เราชอบ fashion แล้วเราค้นหาตัวเองเนี่ยการทำสีผมอย่างพี่ก๊อฟเนี่ยเขาเรียกว่าค้นหาตัวเอง ทดลองไงเนี่ยว่าผิดถูกเข้าไม่เข้าเข้าใจปะไม่มีไม่มีทางรู้ถ้าไม่ได้ทำเจ๊ดัดผมอย่างนี้เลยนะผมหยิกอย่างนี้เลยนะเป็นวิษณีมากหนังเรื่องอุบัติเหตุสี่เหลี่ยมภักดีดำรงฤทธิ์ไม่ทัน
ทัน
นั่งหน้านิ่งเชียใช่ไหมหรือว่าอัลบั้มแรกนกสินใจ
เกิดมาก็เจอพี่นกอยู่ในจอทีวีแล้วแสดงละครแล้ว
ใช่ไหมจิ อัลบั้มพี่นกนี่คือแบบว่ากอดหมอนร้องไห้อย่างเงี้ย อืมอย่างเงี้ยเออแอบรักผัวชาวบ้านเขาอุ้ยชอบมากเราก็ไปซอยผมสั้นตามอย่าง
ชอบประโยคนั้น
ตามอย่างพี่สาวเราเออคุณสินใจคะขอบคุณนะคะ แล้วสมัยนั้นก็จะฮิตแบรนด์โซดาเธียเตอร์ Times N เราไม่มีเงินเนาะเราก็ต้องเก็บทำงานเก็บเงินแล้วก็ไป
เราก็เลยแฝงตัวเข้ามาใน theater
แล้วก็ไปตำแล้วก็ไปตำอืมใช่แล้วก็ไปตำตำตำอู้สมัยก่อนเป็นแค่แฟนคลับเธียเตอร์
อ่าฮะ
อ่า
เอ อกลับมาก็ยังเป็นเป็นแฟนคลับอยู่อยากทำงานให้เธียเตอร์อยากทำงานให้โซดาไม่มีใครรับกูเลย
เอา
แต่ตอนนี้ไม่ต้องเลยค่ะ
ไม่ต้องแล้ว
เขาไม่ไล่ด้วยเขาขอให้อยู่ต่ออุ้ยมีความสุขมากจริงไหมคะพี่เจ๋า
เออ
<laughs> anyway ก็กลับมาตอบคำถามของทิมมี่นะคือเริ่มจากครอบครัวพอครอบครัวเสร็จปุ๊บก็มาที่มหาวิทยาลัยแล้วในมหาวิทยาลัยมันก็มีคนแต่งตัวกันเยอะแล้วสิ่งแวดล้อมก็พาไปแล้วเรามาเจอครูที่ดีคุณครูก็เป็นครู
อือฮึ
fashion ที่สนุก
อือฮึ
แล้วเขาก็ push เราทำให้เราเป็นคนกล้าที่จะแต่งตัวมากขึ้นแล้วเราก็ไปอยู่เมืองนอกทำให้เรากล้าแสดงออกมากขึ้นไปอีกเพราะว่าการแต่งกายถือเป็น statement
อือหือ
อือฮึ
เป็นตัวบ่งบอกสถานะว่าเราเป็นคนอย่างไรคิดอย่างไรชอบอะไรศัพท์ฝรั่งเขาบอกว่าอย่ามองคนที่เปลือก Don't judge the book by its cover เอาเป็นว่าแค่อยากจะฝากว่าถ้าชอบแต่งตัวก็จงแต่งตัวอย่า ไปกลัวความคิดเห็นของคนอื่นเพราะว่าถ้าเรามีความสุขความสุขจากการแต่งตัวเรามันจะแสดงออกมาเองให้คนอื่นเขาเห็นค่ะว่าคุณมีความสุขและคุณรักตัวของคุณเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้กลิ้ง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 
อ่ะ สวัสดียัง
สวัสดีนะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอบหนูหน่อยแม่
Finding life along the way.